คำเตือน เนื้อหานี้มีสปอย ใครที่ไม่อยากถูกสปอย กดติดตามช่องของเราไว้ แล้วเก็บไว้ดูทีหลังได้นะครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ samurai Channel วันนี้กระผมจะมาพูดถึงปราณสายแยกที่มีพื้นฐานมาจากปราณวายุ พอจะเดากันได้หรือเปล่าครับว่าเป็นปราณอะไร นั่นก็คือปราณหมอกและปราณสัตว์ป่านั่นเองครับ เก่งมากๆเลยครับสำหรับคนที่ตอบได้ถูก มาเริ่มกันที่ปราณหมอกกันเลยนะครับ ผู้ใช้ปราณนี้ดาบนิจิรินจะเปลี่ยนเป็นสีขาว โดยกระบวนท่าของปราณหมอกนั้นจะหลอกล่อสร้างความสับสนด้านประสาทสัมผัสและบรรยากาศโดยรอบแก่ฝ่ายตรงข้าม ผู้ใช้ปราณที่ปรากฏในเรื่องนั้นก็คือโทคิโทมุอิจิโร่ ชื่อปราณหมอกที่มุอิจิโร่ใช้คือคาซุมิ ตรงกับภาษาอังกฤษคำว่า mist หรือ haze ซึ่งหมายถึงหมอกควันที่เกิดจากทั้งไอน้ำและอนุภาคฝุ่นละอองต่างๆในอากาศทำให้เห็นเป็นภาพพร่าสีขาวขุ่นๆ ก็คือเป็นการอธิบายปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นขณะนั้น แต่ไม่ใช่การอธิบายสภาพอากาศ ซึ่งถ้าปรากฏในบทกลอนต่างๆ ก็มักจะหมายถึงปรากฏการณ์ในฤดูใบไม้ผลิ ส่วนคิริ หรือในภาษาอังกฤษ fog ที่แปลว่าหมอกที่เกิดจากไอน้ำในอากาศจับตัวเป็นหยดน้ำและลอยตัว ทำให้มองเห็นไม่ชัดในระยะต่ำกว่า หนึ่งร้อย เมตร ซึ่งถ้าปรากฏในบทกลอนมักจะหมายถึงปรากฏการณ์ในฤดูใบไม้ร่วงนั่นเองครับ ปราณหมอกกระบวนท่าที่หนึ่ง เมฆาเลื่อนนภา Low Cloud Distance Haze หรือในภาษาญี่ปุ่น ซุยเทนโทกาซุมิ นักดาบจะแทงดาบตรงไปอย่างรวดเร็ว คำว่าซุยเทน หมายถึงเมฆที่ย้อยต่ำลงจากท้องฟ้าจนดูเหมือนอยู่ใกล้ สภาพท้องฟ้าที่มีเมฆคล้อยต่ำลง คำว่าโท หมายถึงไกล คำว่าคาซุมิ หมายถึงหมอกควัน ถ้าแปลรวมกันตรงตัวก็น่าจะประมาณว่าเมฆและหมอกที่คล้อยต่ำลง ค่อยๆลอยเนิบๆไป ซึ่งการออกกระบวนท่านี้ที่เป็นการแทงไปตรงๆ อาจจะหมายถึงการพยายามแทงไปให้ถึงเมฆหมอกที่คล้อยต่ำลงนั้น หรือไม่ก็แสดงภาพการเคลื่อนตัวของเมฆหมอกผ่านดาบที่พุ่งแทงศัตรูก็เป็นได้นะครับ ปราณหมอกกระบวนท่าที่สอง สายหมอกแปดทิศ Eight Layer Mist หรือในภาษาญี่ปุ่น ยาเอะคาซุมิ นักดาบจะฟันต่อเนื่องเพื่อจู่โจมศัตรูจากรอบทิศทาง คำว่ายาเอะหมายถึงหลายๆชั้น คำว่ายาซุมิหมายถึงหมอกควัน ในบางครั้งคันจิเลขแปดนี้ใช้เพื่อสื่อความหมายว่า เยอะ มากมาย หลากหลาย ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเลขแปดเลย เช่น ยาโอยะ หมายความว่า ร้านขายผัก ยาคุโมะ หมายถึงเมฆหลายชั้น เป็นต้น ดังนั้นมีความเป็นไปได้ว่าผู้แปลอาจจะแปลมาจากภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ นักดาบจะเอี้ยวตัวกวัดแกว่งดาบไปมาหลายครั้งจากหลายๆทิศทางราวกับหมอกควันที่ซ้อนทับกันหลายชั้น สำหรับภาษาไทยการเลือกใช้คำว่าแปดทิศ ส่วนตัวกระผมคิดว่าเป็นการเลือกคำที่เก๋มากๆ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ตรงตัวเด๊ะๆกับความหมายของคำว่าหลายชั้น แต่คำว่าแปดทิศก็สามารถสื่อความหมายว่าทุกทิศทาง ไหนจะสามารถคงเลขแปดจากชื่อท่าต้นฉบับอีก ถือว่าใช้คำได้น่าสนใจมากๆเลยล่ะครับ ปราณหมอกกระบวนท่าที่สาม สะบั้นปลายหมอก Scattering Mist Splash หรือในภาษาญี่ปุ่น คะซันโนะชิบุกิ นักดาบจะตวัดดาบเป็นวงกลม เพื่อปัดการโจมตีของศัตรูออกไป รวดเร็วเหมือนปัดหมอกให้สลายหายไป คำว่าคาหรือคาสุมิ หมายถึง หมอกควัน ซันหรือจิราสึหมายถึงทำให้กระจัดกระจาย ชิบุกิ หมายถึงสาดกระเซ็น ปราณหมอกกระบวนท่าที่สี่ ผ่าสายหมอก Shifting Flow Slash หรือในภาษาญี่ปุ่น อิริวกิริ นักดาบพุ่งสไลด์ต่ำเข้าหาศัตรู พร้อมกับตวัดดาบฟันอย่างรวดเร็ว คำว่าอิริว แปลเป็นไทยก็คือ การเคลื่อนตามแนวนอนของอากาศ เป็นคำทั่วไปที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่ของของไหล มันหมายถึงการขนส่งวัสดุ พลังงาน หรือคุณสมบัติ เช่น อุณหภูมิ หรือความชื้น โดยการเคลื่อนที่ของของไหล ซึ่งอาจจะเป็นของเหลวหรือก๊าซ มันถูกใช้มากที่สุดในด้านอุตุนิยมวิทยา ซึ่งมักจะหมายถึงการเคลื่อนไหวของความร้อนหรือความชื้น คำว่ากิริ หมายถึง ตัด ดังนั้นถ้าเราแปลตรงตัวแล้วล่ะก็จะได้เป็นกระบวนท่าที่สไลด์เข้าไปโจมตีราวกับเป็นสายหมอกที่เคลื่อนตัวเข้าหาและโจมตีศัตรูนั่นเอง ปราณหมอกกระบวนท่าที่ห้า ทะเลหมอก Sea of Cloud and Haze หรือในภาษาญี่ปุ่น คาอุนโนะอุมิ นักดาบพุ่งตัวไปข้างหน้า พร้อมฟาดฟันดาบไปมาอย่างรวดเร็ว การเคลื่อนไหวนี้เหมือนมีสายหมอกปกคลุมไปทั่วบริเวณ คำว่าคาหรือคาซึมิ หมายถึงหมอก คำว่าอุ่นหรือคุโมะ หมายถึงเมฆ คำว่าอุมิ หมายถึงทะเล ท่านี้มีความหมายตรงตามชื่อเลยนะครับ การจะเอาดาบฟาดฟันไปมาจนเกิดลมเหมือนทะเลหมอกได้เนี่ย แสดงว่ามุอิจิโร่คุงต้องมีความว่องไวมากเลยล่ะครับ เก่งจริงๆเลยนะ ตัวแค่เนี้ย ปราณหมอกกระบวนท่าที่หก หมอกแสงจันทร์ Luna Dispersing Mist หรือในภาษาญี่ปุ่น สึกิโนะคาโช นักดาบจะตีลังกากลับหลังกลางอากาศพร้อมฟาดดาบปล่อยการโจมตี มีขอบเขตการโจมตีเป็นวงกว้าง สามารถฟันปลาหมื่นตัวที่เกิดจากมนต์อสูรโลหิตของเกียโกะได้หมดเลย คำว่าซึกิ หมายถึงพระจันทร์ คำว่าคาซึมิ หมายถึงหมอก คำว่าเคสึ หมายถึงลบให้หายไป ชื่อท่านี้ถ้าให้ถอดคำตามตัวของภาษาญี่ปุ่นเลยจริงๆ มันจะเหมือนกับว่าแสงจันทร์ที่มาลบหมอกออกไป แต่กระผมแอบรู้สึกขัดใจอยู่หน่อยๆ เพราะว่ากระบวนท่าที่ผ่านๆมา เป็นท่าที่เปรียบให้ตัวเองมีการโจมตีเหมือนกับสายหมอก พออยู่ๆมาเป็นแสงจันทร์ลบหมอก ก็แอบรู้สึกว่าย้อนแย้งกันกับที่ก่อนๆหรือเปล่า แบบว่ามันน่าจะเหมือนกับการที่เปรียบตัวมุอิจิโร่คุงเป็นหมอกที่ขึ้นไปบดบังดวงจันทร์จนเหลือแต่แสงฟ้าๆภายใต้หมอก เป็นหมอกแสงจันทร์ประมาณนี้มากกว่านะครับ แต่ก็เป็นแค่ข้อสมมุติฐานของกระผมเท่านั้นนะครับ ถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถแจ้งในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ โดยปกติแล้ว ปราณหมอกจะมีอยู่เพียงหกกระบวนท่าเท่านั้น แต่มุอิจิโร่ก็ได้คิดค้นกระบวนท่าที่เจ็ดขึ้นมาด้วยตนเอง ว่ากันว่าเป็นท่าที่มีพลานุภาพมากที่สุดในกระบวนท่าทั้งหมดเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือ ปราณหมอกกระบวนท่าที่เจ็ด หมอกลวง Obscuring Cloud หรือในภาษาญี่ปุ่น โอโบโร ท่านี้นักดาบจะเคลื่อนที่ช้าสลับกับเร็วเพื่อให้ศัตรูมึนงง โดยเคลื่อนไหวช้าๆ หลอกให้ศัตรูมองเห็นและตายใจ แล้วก็หายตัวไปในชั่วพริบตา คำว่าโอโบโรหมายถึง สลัว ฝ้ามัว ท่านี้เป็นท่าที่ใช้ปั่นหัวศัตรูได้ดีทีเดียวเลยล่ะครับ ตอนที่อีกฝ่ายยังสับสน เราก็อะโชะตัดคอ Goodbye my friend กันไปเลยล่ะครับ เป็นกระบวนท่าที่หลายคนชอบมากๆ ถึงขั้นยกให้เป็นกระบวนท่าในดวงใจกันเลยทีเดียว ถ้าอยากจะรู้ว่ามีกระบวนท่าไหนติดโพลกันมาบ้างแล้วก็ เข้าไปดูได้ที่ลิงก์นี้เลยครับ ปราณสัตว์ป่า มาต่อกันที่ปราณสัตว์ป่ากันเลยครับ ผู้ใช้ปราณนี้ดาบนิจิรินจะเปลี่ยนเป็นสีเทา หรือสี indigo grey ปราณสัตว์ป่าเป็นปราณที่อิโนสุเกะคิดค้น ฝึกฝน และเรียนรู้ขึ้นมาด้วยตัวเอง โดยที่ไม่มีใครฝึกสอน ถือเป็นปราณ original เพียงแต่ว่ามีความคล้ายกับพื้นฐานของปราณวายุ จึงถูกนับว่าเป็นปราณที่แตกแขนงออกมาจากปราณวายุนั่นเองครับ และเพราะว่าอิโนสุเกะผู้เติบโตมาจากป่าเป็นคนคิด คลังศัพท์ในหัวจึงมีไม่มาก ชื่อก็เลยออกจะตรงไปตรงมาหน่อย ไม่ค่อยสวยงามนักอย่างปราณอื่นๆเขา และไม่ได้ใช้คำว่ากระบวนท่า แต่ใช้คำว่าคิบะ ที่แปลว่าเขี้ยวแทนนะครับ ซึ่งในภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่าแฟง ที่แปลว่าเขี้ยวเช่นเดียวกันครับ ถือเป็นปราณที่กิ๊บเก๋ เปรี้ยวซ่าตั้งแต่ชื่อเรียกกระบวนท่ากันเลยทีเดียว ผู้ใช้ปราณนี้มีเพียงคนเดียวนั่นก็คือฮาชิบิระอิโนสุเกะนั่นเองครับ ปราณสัตว์ป่า เขี้ยวที่หนึ่ง เสียบทะลวง เพียส หรือในภาษาญี่ปุ่น อุกาจิ นุกิ ท่านี้จะเป็นการใช้ดาบทั้งสองข้างแทงเข้าไปตรงๆที่คอของศัตรู คำว่าอุกาจิ หมายถึง เจาะ หรือแทง คำว่านุกิ หมายถึง ดึงออก หรือเอาออก เปิดมาท่าแรกก็แสดงความตรงไปตรงมา นอกจากการตั้งชื่อแล้ว ก็วิธีโจมตีนี่แหละครับ ในเมื่อจุดตายของอสูรส่วนใหญ่อยู่ที่คอ ก็เสียบมันตรงนั้นเลยแล้วกันเนาะ ปราณสัตว์ป่า เขี้ยวที่สอง ฉีกกระชาก Rip and Tear หรือในภาษาญี่ปุ่น คิริซากิ นักดาบจะเหวี่ยงดาบเป็นวงกว้าง ตัดเป็นรูปกากบาท คำว่าคิริ หมายถึง ตัด คำว่าซากิ หมายถึง ฉีกกระชาก เป็นการฟันดาบตัดไปแล้วหนึ่งที มันยังไม่ขาดออกจากกัน เลยมีความซ้ำดาบไปอีกหนึ่งทางเพื่อให้เกิดแรงกระชาก กะว่าเป้าหมายจะต้องขาด และกระเด็นแยกไปคนละฝั่งแน่ๆเลยล่ะครับ ปราณสัตว์ป่า เขี้ยวที่สาม ขมเขี้ยวสังหาร Devourer หรือในภาษาญี่ปุ่น คุอิซากิ เอาล่ะครับ นึกภาพตามทีละสเต็ปนะครับ ถือดาบไว้แล้วไขว้แขนจนเหมือนท่ากอดอก แล้วฟันดาบทั้งสองกลับมาในแนวนอนพร้อมกัน จนกลายเป็นท่ากางแขน เอาล่ะครับ ดูช้าๆ พร้อมกันอีกทีนะครับ ว้าว ว่องไวมากๆ คำว่าคุอิ หมายถึง กิน คำว่าซากิ หมายถึง ฉีกกระชาก ในแฟนบุ๊กระบุเอาไว้ว่าเหมือนสัตว์ป่าที่พุ่งเข้าไปงับเหยื่อ แต่ว่าส่วนตัวกระผมคิดว่า ถ้าเหมือนสัตว์ป่างับเหยื่อ มันน่าจะ reverse กลับกันหรือเปล่านะ เป็นกางแขนก่อน พอฟันเสร็จก็จะจบในท่าไขว้แขน เพราะจะมีอีกท่าหนึ่งที่คล้ายกันจนกระผมแยกแทบไม่ออก เดี๋ยวเราค่อยๆไปดูกันนะครับ ปราณสัตว์ป่า เขี้ยวที่สี่ ฉีกกระชากเป็นชิ้นๆ Slice and Dice หรือในภาษาญี่ปุ่น คิริโคมาซากิ นักดาบจะโจมตีใส่เป้าหมายด้วยการใส่แรงฟันแบบถี่ๆให้ขาดออกจากกัน นึกภาพเวลาคุณแม่เข้าครัวสับหมูสับไก่ประมาณนั้นเลยล่ะครับ คำว่าเซสึหมายถึง ตัด คำว่าโฮโซะหมายถึง เล็กหรือบาง คำว่าซากิ หมายถึง ฉีกกระชาก ปราณสัตว์ป่า เขี้ยวที่ห้า เขี้ยวคลั่ง Crazy Cutting หรือในภาษาญี่ปุ่น คุรุอิซากิ เป็นกระบวนท่าฟันทุกทิศทุกทางกลางอากาศ เหมาะที่จะใช้ตอนโดนศัตรูล้อม หรือตอนโต้ตอบการโจมตีจากหลายทิศทาง คำว่าคุรุอิ หมายถึง คลุ้มคลั่ง คำว่าซากิ หมายถึง ฉีกกระชาก ปราณสัตว์ป่า เขี้ยวที่หก คมเขี้ยวกัดถึง Palisade Bite หรือในภาษาญี่ปุ่น รันกุยกามิ นักดาบจะไขว้ดาบตัดคอของศัตรู โดยใช้ประโยชน์จากใบดาบที่บินเพื่อให้ตัดคอได้ง่ายขึ้น เนี่ย ท่านี้แหละครับ ที่ทำให้กระผมสับสนกับท่าเขี้ยวที่สอง คือมันเป็นการไขว้เหมือนกัน ท่าจบก็เหมือนกัน สงสัยต้องรอดูในอนิเมะซีซั่นสอง ว่าพอเคลื่อนไหวแล้วจะเป็นยังไง คำว่ารันกุยหมายถึง รั้วเหล็ก คำว่าคามิ หมายถึง กัด หรือเคี้ยว ปราณสัตว์ป่า เขี้ยวที่เจ็ด เปิดประสาทสัมผัส Spatial Awareness หรือในภาษาญี่ปุ่น คูคัน ชิคิคาคุ เป็นการใช้ปราณที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร เพ่งสมาธิใช้ประสาทสัมผัส ทำให้จับสัมผัสในสิ่งที่ไม่ได้แตะต้องโดยตรงได้ คำว่าคุคัง หมายถึง บรรยากาศโดยรอบ ชิกิ หมายถึง การรับรู้ คำว่าคาคุ หมายถึง เรียนรู้ ตื่น มีสติ อิโนสุเกะมีประสาทสัมผัสที่ดีเยี่ยม เนื่องจากเติบโตขึ้นมาบนภูเขาที่ทุรกันดาร ทำให้เขาสามารถระบุถึงตำแหน่งของศัตรูได้จากการสั่นไหวของอากาศโดยรอบ ถึงจะปิดหู ปิดตา ปิดจมูก ก็ยังรับรู้ได้ถึงการมีอยู่ มันจะเท่เกินไปแล้วนะครับเนี่ย ปราณสัตว์ป่า เขี้ยวที่แปด บุกทะลวงฉีกกระชาก Explosive Rush หรือในภาษาญี่ปุ่น บาคุเรสึ โมชิน นักดาบจะฟาดฟันดาบบุกทะลวงเข้าหาศัตรูเข้าไปตรงๆ โดยไม่สนใจที่จะป้องกันการโจมตีจากอีกฝ่ายเลย คำว่าบาคุเรสึ หมายถึง ระเบิด แตกกระจาย คำว่าโมชิน หมายถึง พุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว ปราณสัตว์ป่า เขี้ยวที่เก้า ขมเขี้ยวยืดคดเคี้ยว Extending Bendy Slash หรือในภาษาญี่ปุ่น อุเนริซากิ นักดาบจะเคลื่อนข้อต่อระหว่างฟันศัตรู คาดว่าเพื่อทำให้ศัตรูที่ยังไม่รู้ถึงความสามารถนี้ ไม่สามารถกะระยะหรือคาดเดาวิถีดาบได้ คำว่าอุเนริ หมายถึง คดเคี้ยว คำว่าซากิ หมายถึง ฉีกกระชาก อย่างที่รู้ๆกันนะครับ ว่าอิโนสุเกะเป็นคนที่มีข้อต่ออ่อนเกินกว่าคนธรรมดาทั่วไป เจ้าตัวสามารถเคลื่อนข้อต่อได้ทั่วทั้งตัว ถึงขนาดที่ลอดผ่านรูที่มีขนาดเท่าหัวได้ง่ายๆเลยล่ะครับ ในที่สุดก็มีช่องให้เอาข้อมูลลงสักที ฮะ เมื่อพูดถึงถ้าหัวลอดได้ ก็สามารถผ่านได้หมด พอจะนึกออกไหมครับ ว่ามีสัตว์ที่ทำได้อยู่ นั่นก็คือ น้องแมวของเราไงล่ะ ถ้าหนวดของมันวัดพื้นที่แล้วว่าหัวสามารถผ่านได้ ส่วนอื่นข้างหลังของมันก็จะสามารถผ่านได้เหมือนกัน แต่ถ้าอ้วนไป ไขมันก็จะผ่านไม่ได้นะ มีสัตว์อีกชนิดหนึ่ง ที่ถ้าพูดแล้วอาจจะขนลุกหน่อยๆ นั่นก็คือ หนูครับ หนูจะสามารถหดพับกระดูกซี่โครงจนลำตัวสามารถผ่านช่องที่หัวผ่านออกมาได้ ดังนั้นอาจจะมีบางบ้านที่น้องโผล่ขึ้นมาทักทายในโถสุขภัณฑ์กันบ้างนะครับ แฮ่ ปราณสัตว์ป่า เขี้ยวที่สิบ เขี้ยวลมหมุน Whirling Fang หรือในภาษาญี่ปุ่น เอนเทนเซนกะ อิโนสุเกะจะควงดาบทั้งสองมือเป็นวงกลม เหมือนใบพัด เพื่อใช้สกัดการโจมตีของศัตรู คำว่าเอนเทนหมายถึงการเคลื่อนที่เป็นวงกลม เซน หรือเมงูริ หมายถึง หมุน หรือวน คำว่าคิบะ หรือกะ หมายถึง เขี้ยว หรืองา ปราณสัตว์ป่า ด้นสด เขี้ยวบิน Sudden Throwing Strike หรือในภาษาญี่ปุ่น โอโมอิซึคิโนะ นาเกซาคิ อิโนสุเกะขว้างดาบทั้งสองออกไปพร้อมกันใส่ศัตรู เป็นปราณที่ไม่มีลำดับระบุไว้ เพราะอิโนสุเกะคิดได้สดๆตรงนั้นยังไงเล่า คำว่าโอโมอิซึคิ หมายถึงความคิดที่จู่ๆก็ปิ๊งขึ้นมา คำว่านาเกรุ หมายถึง เขวี้ยง หรือปา คำว่าซากิ หมายถึง ฉีกกระชาก ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับสองปราณที่มีรากฐานมาจากปราณวายุ ชอบกันหรือเปล่า ทั้งนี้ก็ยังเหลือปราณอีกสองปราณเท่านั้น ใครที่อยากศึกษาปราณอื่นๆเพิ่มเติม จิ้มตรงนี้เลยนะครับ กระผมรวมทุกปราณเอาไว้แล้ว ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อให้กระผมมีกำลังใจ และมีอีเวนต์แจกของครบรอบได้อีกด้วยนะ ขอบคุณที่รับชมกันจนจบ สวัสดีครับ